สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ หก จุดกางเต็นท์สระบุรีเปิดใหม่นั่นเองนะฮะ ซึ่งเปิดใหม่เยอะมากเลยนะฮะ ที่แรกเลยแล้วกันนะฮะ ก็คือจุดกางเต็นท์เพราะรักแคมป์นะฮะ ซึ่งเป็นจุดกางเต็นท์ที่ เอ่อ ถ้าเทียบแบบจากเรียกจากทางเข้าถนนใหญ่เนี่ย เป็นจุดที่ถึงก่อนเลยนะฮะ ก็จะมีลำธารแบบเนี้ยกว้างๆมากนะ ที่นี่จุดเด่นของเขาเลยนะ ด้านบนก็เนี่ยฮะ หญ้ายังเขียวอยู่เลยนะฮะ เป็นเปิดใหม่นั่นเองนะฮะ นี่ฮะ ก็สามารถกางเต็นท์ได้ เขาจำกัดจำนวนด้วยนะฮะ ต้องโทรไปจองนะฮะ คือถ้าแบบว่าเต็มมากเขาก็จะไม่รับนะฮะ นั่นสามารถกางได้ด้านบนอีกนะฮะ ด้านบนนู่นสามารถโดดน้ำได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นช่วงโค้งนะฮะ ซึ่งก็เนี่ยสามารถมาเล่นน้ำได้ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำลึกหน่อยนะฮะ แต่ไม่ได้ลึกมากนะ เออ อะไรไม่ได้จมอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็สามารถกางบริเวณนี้ได้ ถ้ามากันเยอะๆเนี่ย บริเวณนี้เราก็จะยึดได้เลยนะฮะ สักประมาณสักสิบเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย นะ มันเป็นช่วงหัวโค้งพอดี ซึ่งดีมากๆนะฮะ ต่อมาเลยนะฮะ อีกที่หนึ่งก็คือจุดกางเต็นท์นะฮะ ริมน้ำแคมป์นั่นเองนะฮะ ซึ่งอยู่ใกล้กับวัดป่าสว่างบุญนะฮะ ก็จะมีเขาเรียกลำธารกว้างมากๆนะฮะ เนี่ยครับ เนี่ยสามารถไปนอนสบายๆเลย และด้านบนเนี่ยก็จะเป็น ที่กางเต็นท์นั่นเองนะฮะ นี่จุดเด่นเขาอีกอันนึงก็คือมีฝายนั่นเองนะฮะ เนี่ยมีฝายน้ำปูนนะครับ ใหญ่เลย แล้วก็เนี่ย ด้านล่างก็จะแบบเป็นน้ำที่ไม่ค่อยลึกมากนะ สามารถเล่นได้ เด็กๆเล่นได้สบายเลยนะครับ อีกมุมนึง อ่าฮะ อีกมุมนึงนะฮะ อีกฝั่งตรงข้ามเลย มันจะสามารถกางเป็นกลุ่มได้ ตรง ตรงนี้แนะนำมากๆเลย และใกล้ห้องน้ำด้วยนะฮะ ตรงนี้สามารถยึดได้เลย อย่างเงี้ย อย่างภาพเนี่ย เป็น ทีมมอเตอร์ไซค์ <laughs> ยึดไปเลยนะฮะ สบายเลยนะฮะ ต่อมาอีกที่หนึ่งนะฮะ เปิดใหม่สดๆร้อนๆนะฮะ คือบ้านไร่ฟ้าเคียงธารนะฮะ ซึ่งเป็นลำธารที่ยาวมากเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเหมือนเป็นปูนหน่อยนะฮะ ซึ่งดีมากๆนะฮะ เดี๋ยวไปดูตรงหญ้านี่นะ ดูนะ หญ้าแบบยังใหม่มากเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีลำธารอยู่ แล้วก็เป็นเหมือนเป็นแก่งนิดๆนะฮะ แล้วก็เป็นเขาเรียกลำธารรูปตัว เอส ซึ่งยาวมากนะฮะ ก็ล้อมนะฮะ บริเวณกลางเต็นท์เหมือนกัน นี่ให้ดูนะบริเวณหญ้าเขียวมากนะฮะ อันนี้ยังใหม่สุดๆเลยนะฮะ ยังแบบเขาเรียกยังเปิดยังไม่เป็นทางการนะฮะ นี่เป็นไงฮะ นี่ก็มีบริเวณเขาเรียกลำธารหลายจุด มีเป็นแอกเขาเรียกแก่งหลายจุดนั่นเองนะฮะ เนี่ย แล้วก็ อยู่ติดกับ ที่กางเต็นท์เลยนั่นเองนะฮะ เนี่ยก็จะมีเหมือนไอ้ตรงเนี้ยเหล็กๆนี่น่าจะเป็นเหมือนมาให้สามารถไปนอนได้นะ ก็น่าจะทำเป็นเหมือนเอาเชือกมามัดนะ โอ้ได้ฟีลสุดๆนะฮะ นะที่นี่ก็จะดีตรงที่ว่ามันใหม่แหละฮะ แล้วเขาบอกว่าห้องน้ำจะทำใหม่ด้วยนะฮะใหม่สุดๆดีสุดๆต่อมานะฮะเป็นจุดกางเต็นท์กลิ่นไอดินนั่นเองนะฮะที่นี่จริงๆต้องบอกก่อนว่าเป็นจุดกางเต็นท์ที่ ก่อนหน้านั้นเป็นให้สำหรับเล่นน้ำนะเขาปรับมาให้สามารถกางเต็นท์ได้ด้วยนะฮะซึ่งก็จะมีพื้นที่เยอะมากนะฮะและลำธารกว้างมากนะเมื่อกี้ก็คือมีเป็นเหมือนเหมือนน้ำตกย่อมๆเลยอะนะครับเนี่ยให้ดูนะลำธารกว้างมากเลยนะฮะ ซึ่งเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ลึกมากด้วยนะฮะเนี่ยโอ้โหเหมาะกับเด็กมากๆเนี่ยเด็กก็มาเล่นกันสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับด้านบนก็จะเป็นเอ่อเนี่ยมีปลั๊กไฟด้วยนะแหมแล้วก็เนี่ยก็สามารถกางเต็นท์แต่ว่าเขาเพิ่งปรับเปลี่ยนนะมันก็ยังจุดกางเต็นท์มันอาจจะยังไม่เยอะมากนะฮะแล้วก็ดินเดินอะไรมันยังไม่ค่อยแข็งมากนะฮะเนี่ยสามารถเนี่ยเล่นเด็กเล่นสบายเลย นะครับเป็นลำธารยาวไปนะครับแล้วก็ตอนนี้เขาทำห้องน้ำใหม่ซึ่งก็เยอะมากด้วยนะฮะถือถือว่าโอเคเลย นะครับเนี่ยที่นี่ก็จะมีโซนที่มันร่มๆลื่นๆหน่อยนะนะมีโซนที่แบบถูกแดดหน่อยอะไรเงี้ยผมว่าที่นี่โอเคเลยนะ นะมันเขาเรียกเขาเรียกว่ามันมีถ้าหนาวก็ไปนั่งตากแดดอะไรเงี้ยนะฮะเนี่ยนั่งกินอาหารอะไรกันได้ทั้งหมดนี้บอกก่อนว่าสามารถทำอาหารอะไรได้หมดเลยนะนะครับต่อมาก็คือจุดกางเต็นท์ธารล้อมริมเขานั่นเองนะฮะเนี่ยจุดเด่นของเขาคือมันจะเป็นแบบลำธารรอบจุดกางเต็นท์เลยนะฮะสองทางเลยนะครับด้านบนนะฮะเขาปรับพื้นที่นะฮะก่อนหน้านั้นเป็นที่พักนะฮะเป็นบ้านพักก็เปิดให้กางเต็นท์นะครับพื้นที่เยอะมาก นะฮะเดี๋ยวให้ไปดูใกล้ๆนะฮะ นี่นะฮะอันนี้ก็เป็นพื้นที่กางเต็นท์ซึ่งกว้างมากเลยนะฮะแล้วฝั่งตรงข้ามก็ดูโล่งๆอะไรเงี้ยดูแบบว่ามันไม่รก <laughs> นะครับแล้วก็ดูสะอาดนั่นเองนะฮะ นี่ฮะก็คือเป็นจุดกางเต็นท์เปิดใหม่เลยนะฮะเนี่ยมันพื้นที่มันก็เลยเยอะมากเลยนะฮะ แต่ว่าที่นี่อาจจะยังไม่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่มากนะจะเป็นที่โล่งๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีเขาเรียกเป็นเหมือนเป็นเหมือนบ้านรถใช่ป่ะเป็นเหมือนเป็นเหมือนรถบ้านเออ นะครับเนี่ยนะเป็นที่โล่งๆแล้วก็ได้วิวไกลๆอะไรอย่างนี้นะฮะก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ เนี่ย เนี่ยไอ้วันที่ผมไปพอดีมันเป็นหลังจากเขาเรียกน้ำน้ำน้ำมันน้ำมันหลากมานะ <laughs> หินมันเลยดูเยอะนิดนึงนะฮะ ตอนแรกนึกว่าเขาจะต่อเติมอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ นะครับสำหรับที่นี่ครับ อีกที่ที่สุดท้ายนะฮะพอดีไม่มีภาพอัปเดตเอาภาพเก่ามาเล่าก่อนนะฮะก็คือจุดกางเต็นท์สวนไผ่พันลำนั่นเองนะฮะอันนี้ก็คือเป็นลำธารตอนนี้น่าจะสร้างคือน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับตอนที่ผมไปพอดีไม่ได้แวะนะฮะอันนี้แหละภาพเก่ามาให้ดูว่าก็คือจุดเด่นเขาคือจะแบบเนี่ย ไผ่จะเยอะมากนะฮะสามารถกางได้ทั้งวันทั้งคืนนะฮะไม่ร้อนแน่นอนนะเย็นสบายอะไรเงี้ย เนี่ยก็มากางบริเวณนี้ได้นะแต่ตอนนี้เป็นหญ้าหมดแล้วนะ นะครับแล้วก็มีห้องน้ำเต็มที่นะฮะคนก็เริ่มมากางเต็นท์กันเยอะแล้วนะครับ นี่เป็นไงสวยงามเลยทีเดียวนะก็เลยจะมีลำธารนะฮะ น้ำใสเลยทีเดียวนะฮะ ก็เดี๋ยวอัปเดตยังไง เดี๋ยวจะมาลงให้ดูแล้วกันนะฮะ ที่นี่ก็โอเคนะฮะ ก็คือจุดเด่นเป็นต้นไผ่นั่นเองนะครับ แม่ ก็ประมาณนี้นะนะ ก็ตอนนี้จุดกางเต็นท์ที่สระบุรีเนี่ยเปิดเยอะมากนะ ผมก็พยายามที่จะ นำเสนอมาเรื่อยๆนะฮะ อันนี้แนะนำคือ คือพอเปิดใหม่อะอะไรมันจะดีไง ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำนะฮะ หรือว่าเป็นสถานที่กางเต็นท์ก็ดูใหม่อยู่นะฮะ แล้วก็ลำธารลำธารอะไรมันยังสวยอยู่นะฮะ เพราะงั้นรีบไปนะฮะ ก่อนที่มันจะเก่านั่นเองนะฮะ เดี๋ยวมีอะไรก็จะอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับสำหรับ จุดกางเต็นท์ สระบุรีนะครับ สวัสดีครับ